ขออนุญาตส่งงานนะครับ ไฟท้าย CBR 650R CB 650R นะครับ ตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่งนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เราได้ทำการอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟข้างในใหม่นะ ให้สว่างกว่าเดิมนะครับ มาดูกันเลย นี่ฮะ ไม่ใช่งานสติกเกอร์นะครับ เราเปลี่ยนหลอดไฟข้างในใหม่นะฮะ สร้างข้างในใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูตอนเบรกนะ ในคลิปเนี่ยมันจะเห็น ที่ออก ไฟเบรกเนี่ย มันจะเป็นแค่กระจุกเดียวแต่ มาดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยสีมันจะสม่ำเสมอกันนะครับ มันจะไม่เหมือนในกล้องนะฮะ นี่ไฟเบรกเราก็เปลี่ยน หลอดไฟใหม่เหมือนกัน เปลี่ยนเป็น LED นะครับ ให้มันใหญ่กว่าเดิม นะครับ <coughs> ท่านไหนสนใจนะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ลูกค้าจะออกแบบมาเองก็ได้นะฮะ ต้องการแบบไหน ส่งแบบมาก่อนได้ครับ ขอบคุณครับ